สวัสดีครับ วันนี้ มาอยู่ที่วัดประสิทธิเวช คลองสิบห้า นครนายกนะครับ เดี๋ยว ข้างในวัดประสิทธิเวชเนี่ยสายมูห้ามพลาดเลยนะฮะเพราะว่าเขาจะมีพิธีทาง อะไรต่อดวงโชคชะตา ต่อดวงต่ออายุโชคชะตาทำบังสุกุลเป็นนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันแล้วในวัดเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะมีสถานที่ อะไรที่คนที่มาที่นี่มาเที่ยวแล้วจะต้องเข้ามาชมเดี๋ยวเข้าไปดูในวัดเลยครับ วัดประสิทธิเวชนี่ตั้งอยู่อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกนะครับ ภายในวัด ที่เราเห็นนี่ก็เป็น หลวงพ่อหลวงพ่อทา นะครับ พระครูสัทธาพินันท์นะครับอดีตเคยเป็นเจ้าอาวาส ที่นี่แล้วก็ ชาวบ้านก็เคารพนับถือเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย มา คนที่มาค้าขายที่นี่แล้ว มาขอพรประสบผลสำเร็จนะครับ ก็เลย เป็นที่นับถือของคนที่นี่ เมื่อก่อนเนี่ยชาวบ้านจะเรียกกันว่าวัดเก่า หรือก็อีกอย่างก็วัดบางปรากฏ เพราะว่าสมัยก่อนนั้นน่ะ ชื่อ ของวัดบางปรากฏเนี่ย มันจะเป็นชื่อของหมู่บ้าน จากนั้นเนี่ยถึงมีการมาเปลี่ยนทีหลังมาเป็น วัดประสิทธิเวช ที่เราเห็นเนี่ย ก็ เป็นการบังสกุลเป็นนะครับ บังสกุลเป็นจะมีผ้าขาวไว้คลุมนะฮะเป็นพิธี ทางสายมู <laughs> ต้องมาดูเลยนะครับ แล้วก็ ทางวัดเนี่ย ที่คนมาสักการะก็จะมี เจ้าคุณหลวงพ่ออุดม นะครับ ที่คนจะเดินทางมาขอพร นะฮะแล้วก็จากหลวงพ่อทา นะฮะ นี่คือพิธีการ ทาง การทำบังสกุลเป็นนะครับ แต่ถ้าเกิดบังสกุลตายก็จะ บางวัดก็จะไปนอนในโลงศพนะฮะแล้วก็ทำพิธีแบบนี้แหละคล้ายๆกัน แต่นี่เป็นการบังสกุลเป็น
สิ่งที่ดีๆนะครับ ด้านหลังด้วยด้วยครับ
นี่นี่เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็เอาผ้าออกนะครับ
กายโยปัทวิงอธิเสตติโกเปตวิญญาโนวิยา
อ่า
ลัง
มาทางด้านนี้ นี่กำลังคุมอยู่กำลังคุมอยู่ นี่เสร็จแล้วเอาผ้าออกแล้ว
ถวายสังฆทานว่าตามนะครับ
อ่า ญาติโยมมากันเยอะเลยไหมครับนะ เพราะว่า ถ้าวันหยุดนะครับคนจะเยอะแต่ถ้าเกิดใครมาวันธรรมดาคนก็จะไม่เยอะขนาดนี้นะครับ ใครจะมาถวายสังฆทานก็ได้ อ่าสังฆทานเนี่ยจะอยู่เอามาวางไว้ตรงหน้าพระสงฆ์เลย พอหลังจาก ทำพิธีเสร็จแล้ว ก็ มายกเอาสังฆทาน ถวายให้กับพระสงฆ์เลยนะครับ นี่นี่นี่เสร็จพิธีแล้ว กำลังทำการ ถวายสังฆทานกัน ส่วนสังฆทานเนี่ยใครมาตัวเปล่าๆก็ได้พกเงินมาอย่างเดียวแล้วก็มาบริจาคเงินก็มีสังฆทานอยู่ที่วัดเลยนะ ก็ นำเงินมา แล้วก็บริจาควัดไปแล้วเขาก็จัดสังฆทานไว้ให้ พอเดินออกมาทางด้านนอก ก็จะมี พระบรมรูปของรัชกาลที่ห้าเนาะ ที่คนก็มากราบไหว้กัน ที่เราเห็นนี่เป็นพระบรมรูปรัชกาลที่ห้า ข้างๆที่เห็นนู่นนะครับ ไอ้นั้นเป็น ศาลเจ้าแม่ตะเคียนเนาะ เนี่ย มีคนก็มาถวายชุดขาวเห็นไหมศาลเจ้าแม่ตะเคียน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ที่คนเขามาไหว้กัน เจ้าแม่ก็จะให้โชคให้ลาภอะไรเงี้ยก็มาขอกันนะครับตามความเชื่อ ไปดูไปดูชัดๆนี่ครับ ประดับไฟสวยงามเลย พอออกจากวัดอ่าก็อยู่ภายในวัดแล้วพอเดินออกมาก็จะมี ธรรมดา <laughs> ลอตเตอรี่ให้เสี่ยงโชค ใกล้ๆกับที่เสี่ยงโชคลอตเตอรี่ก็จะเป็นนี่แหละนี่แหละ ที่คนจะมา บูชาขอขอพรหลวงพ่อใหญ่อุดมโชคนะครับ อ่า ที่ที่ ข้างในตรงเนี้ยจะอยู่หน้าโบสถ์ แล้วก็จะมีพระพุทธรูป อ่าให้เราสักการะ ก่อนอื่นต้องเดินไป รับธูปเทียน บริจาคเท่าไหร่ก็ได้ครับ แล้วก็มามาไหว้พระตรงนี้
เรียนเชิญนะครับ
ตรงนี้คือคือ
เรียนเชิญด้านนี้เลย
อยู่ตรงหน้าโบสถ์
สำหรับธูปเทียนดอกไม้นะครับ
ตรงที่มีคนเดินออกมานั่นนะเขาเดินออกมาจากโบสถ์นะ
ปิดทองหลวงพ่อโตแล้วก็ปิดทองด้านใน
ถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปเนี่ยจะเข้าโบสถ์ พอได้ธูปเทียนมาแล้วเนี่ย
นะครับ ธูปเทียนดอกไม้หยิบได้เลยนะครับ
เราก็มาไหว้พระ ตรงด้านนี้นะครับ
ตรงนี้ท่านมีโอกาสแล้วเรียนเชิญนะครับ
อ่า ตรงที่คนเดินไปนั่นคือเขาเดินเข้าโบสถ์กัน
จะทำความเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์
นี่คือทางเดินเข้าโบสถ์ฮะ
ที่สถิตณ
ที่ดูอยู่ทางด้านหลังพระเมื่อกี้นะครับ
อุโบสถ ของวัดประสิทธิเวชแห่งนี้
อ่าข้างในนี้จะเป็น
ก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับ
หลวงพ่ออุดม ข้างในโบสถ์เนี่ยก็จะเข้าไปดู จะสวยงามมากข้างในโบสถ์นะครับ มีทางด้าน ผนัง จะเป็นรูปสวยงามเลยครับ นี่ หลังจากไหว้พระในโบสถ์เสร็จก็ออกมา นี่คือบรรยากาศ ด้านรอบด้านข้างนะครับ ถ้าถ้าโบสถ์หันหน้าออกมาทางเนี้ย เดินออกจากโบสถ์แล้วเดินตรงไป จะเป็นแม่น้ำ แม่น้ำเล็กๆ คล้ายๆคลองอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวกล้องแพนไปแล้วก็จะเห็น เป็นคลองเนี่ย เดินออกจากโบสถ์อยู่ทางด้านเนี้ย เดินตรงไปก็จะเป็นทางขวาเห็นไหมจะเป็นองค์พระที่เมื่อกี้ไปไหว้พระ ถ้าเราเดินตรงผ่านไปเนี่ย หลังเนนหุ่นเนนเนี่ย เดินตรงไปนู้นจะเป็นท่าน้ำ ท่าน้ำเนี่ยจะมีคนมา มาสำหรับ มาให้เราปล่อยปลาปล่อยนกอะไรทางด้านนู้นน่ะ นี่น่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณ อ่า ท้าวเวสสุวรรณน่าจะใช่ นี่คือ เทพแห่งผีเลยอ่ะ ถ้าใครจะมาไหว้ก็อยู่ตรงนี้หันหน้าออกไปตรงคลองพอดี ทางด้านหลังตากล้องเนี่ยก็จะเป็นคลอง เนี่ยย้อนแสงมันก็จะแสงจ้าหน่อย เดินไปนี่จะเป็นลานกว้างๆเป็นคลอง เนี่ยเป็นลาน สุดจากธงธงชาติกับกับธงศาสนาไปเนี่ยเป็นคลองแล้วใช่ไหม อืมศาลาริมคลอง นั่งพักผ่อนได้อากาศเย็นสบาย นี่เป็นท่าน้ำคนลงไปปล่อยปลากัน เขาก็มีมีทั้งปลาไหลมีนกมีอะไรตรงเนี้ย คนก็เข้ามาดักรอ ใครจะปล่อยปลาปล่อยนกก็ได้ ครับและนี่ก็คือวัดประสิทธิเวชอย่างที่ได้เห็นไปแล้ว ตรงนี้ก็เป็นทางออกแล้ว ส่วนใครที่เอารถยนต์มาจะเกิดจะมาเจิมรถก็ได้นะเนี่ย ตรงนี้มีเป็นที่เจิมรถนะเนี่ยครับ เป็นที่เจิมรถทางทางด้านในวัด หากใครออกรถป้ายแดงมามาเจิมที่นี่นะฮะมาเช้าเช้าได้สำหรับวันนี้ที่วัดประสิทธิเวชเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วคลิปหน้าไปวัดไหน เดี๋ยวค่อยเจอกัน โอเค สวัสดีครับ